มาตรการปรับปรุงระบบปรับอากาศในอาคารสมเด็จย่า หนึ่ง และ สอง
เราสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เกี่ยวกับระบบ วี อาร์ วี และระบบไฟพัด ซึ่งผมมั่นใจได้ว่าโรงพยาบาลบ้านแพ้วเป็นที่แรกที่มีการติดติดตั้งระบบ วี อาร์ วี ซึ่งก่อนและหลังการติดตั้งจะได้รู้กันว่าสามารถประหยัดค่าไฟได้มากขนาดไหนครับ
อาคารสมเด็จย่า หนึ่ง และ สอง มีการใช้เครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนตามพื้นที่ใช้งาน โดยมีลักษณะการเปิดใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่เปิดใช้งานตามเวลาราชการ ทำให้มีภาระทำความเย็นรวมประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตันความเย็น จึงคิดหาแนวทางลดภาระทำความเย็นที่เกิดจากความร้อนภายนอกอาคารและความร้อนภายในอาคาร โดยติดตั้ง Water Cool วี อาร์ วี System สำหรับอาคารสมเด็จย่าหนึ่ง และติดตั้งอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ไฟว์ Plus Technology สำหรับอาคารสมเด็จย่าสอง ทำให้เกิดผลประหยัดคิดเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ลดลงได้ สามแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยสิบหกจุดสี่ห้า หน่วยต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดสามห้า บาทต่อปี
โรงพยาบาลบ้านแพ้วของเรานะคะมีความจริงจังในการอนุรักษ์พลังงานอยู่แล้วนะคะพอมีโครงการ beat สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เข้ามาเนี่ยเราก็จะมีที่ปรึกษาด้านการอนุรักษ์พลังงานนะคะแล้วก็ได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเข้ามาช่วยให้การอนุรักษ์พลังงานที่ทำอยู่แล้วนะคะเห็นผลชัดเจนมากขึ้นค่ะ